มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน ไทยติดเพิ่มอีก สามสิบ ราย ด่วนสธแถลงแล้ว เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม หกสาม นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข สธแถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ว่ามีผู้ยืนยันรายใหม่เพิ่ม สามสิบ ราย รวมผู้สะสม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายค่ะ แบ่งเป็น สอง กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ที่ติด มีประวัติสัมผัสกับผู้ที่ติดหรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ที่ติดก่อนหน้านี้จำนวน สิบสี่ ราย ได้แก่ กลุ่มสนามมวย สิบเอ็ด ราย กลุ่มสถานบันเทิง หนึ่ง ราย และกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ที่ติด มีรายงานมาแล้ว สอง รายค่ะ กลุ่มที่สอง ผู้ป่วยรายใหม่จำนวน สิบหก ราย ได้แก่ กลุ่มผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศ เก้า ราย กลุ่มทำงานใกล้ชิดสัมผัสต่างชาติ หนึ่ง ราย และรอผลสอบสวนเพิ่มเติมอีก หก รายค่ะ ทั้งนี้ยังมีรอยืนยันผลทางห้องปฏิบัติการจำนวน ยี่สิบสอง ราย สรุปมีผู้ติดรักษาหายแล้วกลับบ้าน สี่สิบเอ็ด รายค่ะ อยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย สะสมในประเทศขณะนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย สำหรับผู้อาการหนัก หนึ่ง ราย ที่รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูร ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามโทปิก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ